สวัสดีครับ พบกับช่องเมล็ดพันธุ์อีกครั้งครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกี่ยวกับการใช้ปากกาเช็คไฟ ตัวนี้มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ร้าน DIY ก็มีผมก็ซื้อมาจากร้าน DIY ครับ เรามาเริ่มกันเลย กันเลยดีกว่าครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มเปิดไฟมีหลอด แอล อี ดี อยู่ข้างหน้าครับ ตัวนี้จะใช้ถ่าน สามเอ ขนาด สอง ก้อนครับ สอง ก้อน สามเอ เรามา เริ่มแกะ เพื่อจะใส่ถ่านกันเลยเดียวกันครับ ตัวนี้ข้อควรระวังก็คือ เวลาใช้งานอย่าให้ตก ตกพื้นนะครับ เพราะว่ามันจะเพี้ยน ในการปฏิบัติงานเราอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้นะครับ เริ่มเลยกันครับ มันจะมีตัวล็อกเราก็ค่อยดันออกมาหน่อยนึงครับ ข้างในก็จะไม่มีอะไรมีแค่แผงวงจรแล้วก็ ช่องใส่ถ่าน ขนาด สามเอ สอง ก้อนครับ ตอนนี้ก็ใส่ บวกใส่บวกลบใส่ลบ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ใส่ดันเข้าไปแล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆขยับฝาปิด ต้องระวังหน่อยครับ มันมันจะ กระเด็นออกใส่ ยากนิดนึง ต้องระมัดระวัง ว่าเครื่องมือตัวนี้มันมันเซนซิทีฟมากครับ ตกพื้นหน่อยมันก็จะเพี้ยนเลยครับ ใส่ฝาครอบ ค่อยๆขยับครับ ขยับ ก็ดันไปให้มันสนิท มันเข้าล็อกของมัน มันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ครับ ดันเข้าไป ดันเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวมันจะมี ตัวนี้จะมีไฟฉายด้วยครับ เป็น แอล อี ดี หนึ่งดวง เดี๋ยวเปิดไว้ เวลาเราเช็คไฟในที่มืด เราก็จะมีไฟฉายตัวเล็กเป็น แอล อี ดี หนึ่งดวงครับ นี่ครับ พอ พอจะมองเห็นบ้าง ช่วยได้หน่อยหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาลอง เช็คไฟของจริงนะ อันนี้เป็น ปลั๊กไฟครับที่มีไฟเดี๋ยวผมจะลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ แล้วเราจะมาลองเช็คกันดูบ้าง เปิดปุ๊บ ไฟมาแล้วนะครับ เราจะลองเช็คดู ปลั๊กไฟ ตัวนี้เป็นปลั๊กที่มีสายไฟ ตัวนี้เป็นสายไฟ L ตัวนี้เป็น N ไม่มีไฟครับ ถ้ามีไฟมันจะ มันจะมีไฟตรงปากกาเช็คไฟแล้วแสงมันจะออกมาครับ อย่างนี้ครับ นี่ครับ ใช้ได้ครับ ใช้เช็คไฟเพื่อ ขอบคุณสำหรับการรับชมและฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องเมล็ด พันธุ์ครับผม ขอบคุณครับ